สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลค่ะ วันนี้ก็พามา อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกศีขรภูมินะคะ ศีขรภูมิใกล้ๆบ้านยายเลยนะคะ เป็น แหล่งเที่ยวใหม่นะคะ FC นะคะ
ไม่มีใครสวยๆเลย โอ้โหหรออันนี้เปล่า เอาไอ้เด็กแต่นั้นในนี้
มีเรือด้วยนะคะ FC มีเรือพายด้วยนะนี่ เรือก็มีแล้วนะคะเนี่ยมาพายเองนะคะ เรือแบบนี้ต้องซื้อมาพายเองเด้อ ที่เที่ยวใหม่นะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกศีขรภูมินะคะ มีเรือด้วยนะ มานั่งกินแบบสบายๆลมเย็นๆนะคะ ชูชีพด้วยนะคะ FC มีเสื้อให้เช่าด้วย ใครอยากเช่าเสื้อก็มีให้เช่านะคะ FC มีเสื้อมีเรือให้เช่านะ แล้วแต่ใครอยากเช่านะคะ ชุดราตรีก็มานะคะ มีห่วงยางให้เช่า มีร่มชูชีพให้เช่า มีเรือนะคะ นี่นะคะ FC ตกเย็นก็คนก็เยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ของกินขายดีมาก ขายดีก็คือของกินนะ ของกินขายดีที่สุด
ไม่
สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ
เป็นแมลงทอดครับผมมีจิ้งหรีดมีตั๊กแตนแล้วก็
อ๋อ
ดักแด้ครับ
อ๋อ
ขายดีมากครับผม
ขายดีมาก
ขายดีมาก อร่อยขอบคุณครับพี่เขาบอกว่าอร่อยมีการซื้อซ้ำเยอะเลยขอบคุณครับ
อร่อยด้วย จะได้ เหรอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะกินแล้ว <laughs>
ครับผม ก็เชิญมาเที่ยวครับผม
อยู่ตรงไหนคะ
ตรงต้นไม้นี่ครับวันนี้อยู่ต้นไม้ก่อนเพราะว่าอยู่ปกติอยู่ในเมืองครับ
อ๋อตรง อ๋อ อ๋อค่ะ
วันนี้มาจากเมืองเดี๋ยวกลับเมืองแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้มาไหมคะ
ไม่แน่ใจเพราะทำงานประจำครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับตอนเย็นก็มีขายที่เมืองหลังมอราชภัฏครับตลาดเศรษฐี
อ๋อตลาดเศรษฐี
ใช่ครับผม
โอเคเข้าไปบ่อยอยู่
อ๋อครับผมอยู่ก็จะขายผัดไทยแมลงทอดหอยทอดตรงนั้นครับ
อ๋อ โอเค
แต่วันนี้มาวันหยุดครับพี่
เดี๋ยว
มาลองดูก็ขายดีครับ
ขายดีก็น่าจะมาอีกเนาะ
มาอีกมาอีกครับจองล็อกไว้แล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาอีกไหมแบบเหมือนว่าเขาจะเกลี่ยแบบล็อกยังไง
ถ้ามาก็ อ๋อ ถ้าเราไม่ได้จองล็อก
เราล็อกก็จองไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่าต่อไปหน่วยงานราชการจะมาจัดระเบียบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ก็ดีใจด้วยนะคะขายดี
ครับครับครับค้าขายพี่น้องเราก็ขายดีทุกร้านครับวันนี้
ใช่ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
วันอาทิตย์ครับผมใช่วันครอบครัววันครอบครัวครั่บคนก็มาเยอะ
ใช ใช่
ครับ
นั่ง
ใช่ใช่ครับ
สบายๆ นี่นะคะ FC ฝากร้าน แมลงทอดด้วยนะคะนายหวดนะคะ
แมลงทอดในหวดในหวดในหวด นะครับผมถ้ามาเห็นแมลงทอดอยู่ในหวดน่ะเป็นร้านของร้านครับครับผมจะใช้หวดครับผม
เหรออ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไป FC ไปดูนะคะ
ครับครับ ได้ได้
โอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
เยอะเยอะครับเป็นวันครอบครัวครับ ก็เมื่อกี้ทราบมาว่ามาจากศรีสะเกษก็มีครับ
ใช่ มาจากสุรินทร์ก็เยอะ
ใช่ มาศรีสะเกษครับก็เยอะครับเพราะว่าตรงนี้มันติดกับอุทุมพรเราเนาะมามันก็มาอุทุม
มันใกล้ๆมันติดถนนด้วย
ใช่ใช่มาจากอุทุมพรศรีสะเกษฝั่งนู้นก็มาหาเรา
มันติดถนนใหญ่ เนี่ยถนนใหญ่ก็วิ่งอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ใช่
เข้ามานิดเดียว
ครับทางเข้าก็อยู่เยื้องๆกับ โรงพยาบาลวิทยาลัยการอาชีพครับ
ใช่วิไล
บางคนอาจจะวิ่งวน ผิดเข้าผิดที่ก็มี
ใช่ใช่ใช่เขาขึ้นป้ายห้อยให้แล้ว
เนาะก็โฟกัสตรงนี้เลย
เขาติดป้ายแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อแมลงอยู่ในหวดนะ FC แมลงทอดอยู่ในหวดโอ้เจ้านี้ขายดีมากเลยทำไม่ทันเลยนะคะ
ครับ
โอ้ทำไม่ทันทุกเจ้าเลยนะคะ
ทำไม่ทันไม่ทันครับไม่ทัน
ขายดีมาก
ก็จริงๆวันนี้มาแค่
อ๋อมันอยู่ในหวด
มาลองดูแต่ว่าพี่แม่เขาจัดของให้หมดเลย แม่ที่นี่เขาใจดีมากบอกว่าตรงตั้งตรงนี้ได้เอาของนี้ไปใช้ไหมลูกเอานี้ไปใช้ไหมเพราะว่าเรา
โอ้โห อ๋อเหรอคะ
ขับรถมาอย่างเดียว
ปลาตั๊กแตนทอดนะคะ FC ขายดีมาก
แม่เขาก็ให้ใช่ครับผมแม่ชิมได้เลยครับชิมได้เลย ลองดูว่า ชิมฮะจะได้บอกไอซีว่าอร่อืยไหม
อ ม โอเคค่ะ
ครับ
โอ้โห ของทอดเยอะเลยนะคะ
ครับผม ก็ขายดีทุกร้านครับครับ
วันนี้รวยกันทุกร้านเลยทั่วหน้า
ครับใช่ใช่ ตัวหน้า
เพราะว่าขายดี
ครับ ก็อยากให้มาครับอยากให้มาแม่ชิมได้เลย
อันนี้ทอดมาจาก
นี่ทอดนี้ฮะผมทอดนี้เลยทอดใหม่ๆทอดใหม่ขึ้นเลยใช่ทอดใหม่ครับมีหม้อมีอะไรครับ
อ๋อทอดตรงนี้เลย อืม
แต่ตอนนี้ที่เขาจะอยู่ทอดแล้วเพราะว่าจะเข้าเมืองแล้วพอดีว่ามันช่วงค่ำแล้ว
อ๋อจะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
อร่อยมาก FC
ครับผม
อร่อยตัวใหญ่
มีไข่แล้วก็คือเขาสดสะอาดครับก่อนที่เราจะเอามาขายเนี่ยเรางดอาหารเขาไส้เขาก็จะสะอาดครับทั้งตั๊กแตนทั้ง
อืม
ดักแด้ครับ
โอ้ อร่อย อร่อย
เราไม่ลองนี้ก่อนอันนี้อร่อยอันเนี้ยคอสสูงคอสสูง
เหรอ
สด300 <laughs> จริงอันนี้แมลงสด300ครับตั๊กแตน
อืม อืม
ครับ
สด300
ใช่ครับ ก็แต่ทีนี้มาขายก็ไม่ได้ขายแพงขายละ30เพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าที่แล้วก็เราพอให้พี่น้องแต่ต้องได้ครับ
อื ม อืม สด300 FC ใครจะสั่งก็สั่งได้นะคะ
อ่า
อร่อยมาก
<laughs> สดครับ
ถ้าใครอยากกินก็ตามไปนู่นมอ
ตลาดเศรษฐีหลังมอเกษตรครับหมอหลังมอราชภัฏครับสุรินทร์ครับ
ไม่ไกล
ครับผมไม่ไกล
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะคะ FC น่ารักมากเลยนะคะ